หวัดดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์เนาะ ก็สิเป็นวันหยุดของผู้ใดหลายๆ คนนะจ้า มื้อนี้ก็เก็บบรรยากาศยามมื้อเช้ามาสู่เบิ่งจ้าพี่น้อง มื้อนี้หมอกลงหลายหลายจ้า อากาศก็ถือว่าเย็นอยู่นะ ก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวสองโตพู้นละยามมื้อเช้าช่วงนี้ มาจ้า มาเก็บบักแตงกันพี่น้อง ก่อนสิเก็บบักแตง เฮาก็มาเบิ่งต้นบักแตงกันก่อนเลย มา มา บัดนี้มาเก็บบักแตง ช่วงนี้บักแตงก็จะบ่ค่อยหลายดอกจ้าพี่น้อง ห้าต้น 10 ต้นได้หน่วยหนึ่งจ้า แต่บักแตงงอสิหลาย เพราะว่าแดดบ่ค่อยมี อากาศก็หนาวแฮงจ้า เก็บไป พ้อหน่วยงอก็เด็ดถิ่มนำจ้า คันงอตามลักษณะในคลิปนี้ก็คือเฮาจะเก็บทิ้งนะจ้า แต่คันงอโดยประมาณเฮาก็จะเก็บไว้ไปขาย อันนี้พามาแวะเบิ่งบักแตงใส่แคปจ้าพี่น้อง บักแตงใส่แคปนี่เพิ่นน่าสิเอามาทดลองเฮ็ดจ้า เพราะว่าบักแตงอยู่สวนหน่วยมันบ่ค่อยงามปานใดเนาะ มันก็มีหลายปัจจัยนะจ้าพี่น้อง เป็นหยังบักแตงคือบ่งามติ อาจสิเป็นอุณหภูมิในเฮ้าบ่ได้ อาจสิเย็นจัด เบิ่งพี่น้อง มื้อวานบ่ได้เก็บออกไป ตีจนสิแตกแล้วพี่น้อง <laughs> แต่อยากหัวหาย เดี๋ยวเฮามาแกะกันเบิ่งว่าทางในมันสิเป็นแบบใดจ้าพี่น้อง เบิ่งดูบัดนี้ อาจ้า หัก แม่ค้าก็บ่ละความพยายามเด้อพี่น้อง เบิ่งบัดตาทีนี้ ตาแม่ค้าแกะเด้อบัดตาทีนี้ <laughs> ใส่มือเดียวแกะเนาะ เอาเบิ่ง เพิ่นก็คุมแกะว่าซั่น สิได้บ่ เอา ทายกันเข้ามาเบิ่งดูพี่น้อง สิแกะได้บ่ เอา มันสิเกินความสามารถอยู่บ่ อ้าว ได้อีหลีบัดตาทีนี้ เอา มาเบิ่ง เบิ่งดูบักแตงใส่แคปแทนที่สิงามเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮามาแกะเบิ่ง แน่นเด้หั่นน่ะ ดึงออกก็บ่ได้ งัดอยู่ว่าซั่น หลุดแล้วบัดตาทีนี้ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ ตายแล้ว ทางหนึ่งก็งามอยู่ แต่อีกทางหนึ่งปลายงอนะจ๊ะ ไปเก็บบักแตงต่อบัดตาทีนี้พี่น้อง เก็บแล้วแล้วสิได้ออกไปแพ็ค สิได้เลิกจ้า จั่งใดมื้อนี้ก็ฝากคลิปไว้ส่ำนี้ละจ้าพี่น้อง มื้อนี้บักแตงก็ได้ประมาณนี้ละจ้า จั่งใดก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่ค้านำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ